สวัสดีครับหมอชวนคุยอาทิตย์นี้ เป็นคนที่ส่วนตัวผมชื่นชมแล้วก็รู้จักเขามานานมากเราเองก็เคยเห็นในซีรีส์ก่อนละช่วงโควิดระบาดผมก็ได้รับเกียรตินะฮะเชิญเขามาออกรายการเพื่อแบ่งข้อมูลกับผู้สูงอายุ หมอชวนคุยวันนี้เรามาลองดูกันว่าปัญหาผู้สูงอายุที่มีอยู่ในสังคมปัจจุบันมีอะไรบ้าง ถ้าอยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้คุณหมอเขามี มุมมองมีความเห็นอะไร นะฮะ เขาคือหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านผู้สูงอายุหรือเราเรียกกัน geriatric medicine นะฮะหมอจิ๊บ เรามาลองดูกันครับว่าหมอจิ๊บมีอะไรจะแบ่งพวกเราวันนี้ มาเริ่มต้นจากหมอจิ๊บคือใคร เขาทำงานที่ไหนปัจจุบันเขามีตำแหน่งอะไรแล้วก็หน้าที่หลักของเขาคืออะไรสวัสดีครับหมอจิ๊บ
ครับขอบคุณมากอาจารย์บิ๊ก
โอ้อาจารย์บิ๊ก
ดีใจที่เชิญผมกลับมาอีกนะครับแล้วก็ได้เจอกันตอนที่ถอดหน้ากากแล้ว
<laughs> อ่าใช่
มันก็ถ้าหมอบิ๊กมีเวลาผมคุยได้ยาวๆเลยครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงไม่หยุดได้นะครับก็แนะนำตัวเองก่อนผมเป็นหมอผู้สูงอายุนะครับประจำอยู่ที่โรงพยาบาลนครธนนะครับแล้วก็
ยินดี
หมอผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆค่อนข้างน้อยนะครับก็ตอนนี้ กะประมาณได้สักประมาณทั้งประเทศมีประมาณ70คนเท่านั้นเองนะครับ ก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
โอ้โหน้อยมาก
ใช่ครับ
นครธนนี่เป็นโรงพยาบาลที่ผม ชื่นชมแล้วก็มีความผูกพันมากในช่วงหนึ่งของชีวิตช่วงที่ผมทำ เหมือนคล้ายๆโรงพยาบาลมหาชัยนะครับ
อืม
ระบบการบริหารระบบ การทำงานของแพทย์ส่วนใหญ่ที่ผมสัมผัสได้คือแบบพี่ๆน้องๆมากนะครับ
อ่าใช่
อันนี้ส่วนตัวเลย <laughs> ขอชื่นชมมากอันนี้ นครธนไม่ได้จ่ายเงินหรือไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับอันนี้ความชื่นชมส่วนตัวนะครับ
อืม
หมอจิ๊บปัจจุบันทำแผนกไหนครับดูแลอะไรครับ
อ่า โอเคครับของนครธนเนี่ยได้จัดเรียก section แยกมาเป็นคลินิกผู้สูงอายุเพื่อรองรับคนที่อายุ60ปีขึ้นไปนะครับก็เป็น section หนึ่งนะครับแล้วอีก section หนึ่งคือสำหรับผู้ป่วยในนะครับผู้ป่วยในเนี่ยเราดูคนไข้2กลุ่มที่เพิ่มเติมขึ้นมากลุ่มแรกคือเขาเรียก
อืม
intermediate care นะครับคือเช่นผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลนะครับแล้วยังไม่พร้อมจะกลับบ้านเนี่ย ถ้าคุณบิ๊กดูก็จะรู้ว่ามันจะเกิดปัญหานี้ในหลายโรงพยาบาล
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับเราก็ มาอยู่ที่เราแล้วก็มาให้แบบ
ดูแล
education ให้เตรียมพร้อมสอนทำนู่นทำนี่เมื่อพร้อมแล้วก็กลับบ้าน
กลับบ้าน ก็คือกึ่งกึ่งเหมือนเป็นวอร์ดที่ transition
ใช่ครับ transition
ระหว่างรอกลับบ้านเตรียมความพร้อมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับและอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือน long term stay ละก็คือสำหรับคนที่อ๋อมีภาระบ้านไม่พร้อมก็มาฝากไว้กับเราอย่างเงี้ยในระยะยาวแต่เราก็จะมี
อืมอืม
plan ว่า แต่ของแต่ละคนนะครับว่าคนนี้มีโอกาสกลับไหมเราก็พยายามแบบ encourage นะครับให้สามารถดูแล ได้เก่งขึ้นดีขึ้นมั่นใจก็ลองกลับไปบ้านดูอย่างเงี้ยครับ
เอ๊ะโมเดลนี้มีหลายที่ไหมหรือมีเฉพาะที่นครธน
น่าจะมีหลายที่นะครับ
อ๋อหลายที่เลย
ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะ อยู่ตาม สถานที่ใหญ่ๆโรงเรียนแพทย์หรืออะไรเงี้ยครับ
อืมอ๋อไม่ที่ถามเพราะว่า <laughs> การมีผู้สูงอายุเป็น intermediate stay เนี่ยก็ต้องการทีมงานพอสมควร
ครับ อ๋อใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโอ้โหพยาบาลหายากมาก
ครับ
turnover เยอะมากนะ
ครับ
โอเคเยี่ยมครับเยี่ยมครับโปรเจกต์นี้เริ่มมานานยังครับ
คือจริงๆก็ เป็น ความคิดของทางผู้บริหารโรงพยาบาลตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วแล้วผมอยู่ที่นครธนเนี่ยตั้งแต่จบอายุรกรรมแล้วก็ไปทำ
อืม
แล้วก็
อืม
วันหนึ่งผมก็เดินเคาะประตูเข้าไปถามผู้อำนวยการบอกว่า แบบให้คำแนะนำได้ไหมว่าแบบอะไรที่แบบ น่าสนใจน่าเรียนอะไรเงี้ยเขาแกก็ให้แบบ
อืมอืม
vision มาว่าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุนะแล้วก็มันมี pain point ตรงนี้ที่แบบ
อืม
มันไม่ยังไม่มีคนเข้าไปทำหมอ
อืมอืมอืม
มันเป็นส่วนที่น่าสนใจอย่างเงี้ยผมก็ หาข้อมูลเรื่อยๆแล้วก็อย่างผมก็ไปตามดูตามพวกสื่อตามเว็บไซต์อย่างที่มหิดลเงี้ยเขาก็มี
ครับ
เริ่มทำขึ้นมาก็ เราอยากจะเรียนรู้ตรงนี้มากขึ้นแล้วก็เลยไปเรียนแล้วก็กลับมา
อืม
ที่นครธนเพราะนครธนเขาเหมือนกับว่า เขาเรียกให้โอกาสตรงเนี้ยเขามี vision ตรงนี้ครับ
อืม เขาก็ส่งคุณหมอไปเรียนส่งหมอจิ๊บไปเรียน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเขาก็เหมือนกับแนะนำอะไรเงี้ยใช่
อืมอืม แนะนำโอเค ศาสตร์ผู้สูงอายุเนี่ย มีคนเรียนน้อย
ครับ
ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วความต้องการเยอะแต่มีคนเรียนน้อย
ใช่ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าหนึ่งในสาเหตุก็คือเป็นเพราะว่าการสื่อสารหรือการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันค่อนข้าง ซับซ้อนอ่ะ ใช้เวลาแล้วก็ต้องการความใจเย็นด้วยนะ
อ่า อ่าครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุเอาง่ายๆเลยตั้งแต่เปิดประตูเดินเข้ามากว่าจะเดินมาถึง
อืม
ขอโทษนะไม่ได้ดูถูกหรือล้อเลียนนะอันนี้สัจธรรมคือ
อืม
เปิดประตูมากว่าจะเดินเข้ามาถึงกว่าจะพูดกว่าจะ อธิบายความรู้สึกตนเองได้และความซับซ้อนของโลกนะฮะ
อืม อืม
บวกกับ สภาพร่างกายที่ไม่ได้ฟิตมากเนี่ยพอเราปรับยาทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีจุกจิกอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้การเรียนหรือการเข้าถึงหลักสูตรผู้สูงอายุเนี่ยผมว่าดีมานน้อย
อืม
หมอจิ๊บเนี่ย รู้ได้ยังไงว่า ตัวเองชอบความซับซ้อน
อืม
หรือตัวเองชอบความท้าทายในด้านนี้คือส่วนตัวผมอะชอบเพราะว่าผมโตมาในบ้านที่
อืม
ปู่ย่าตายายอยู่จนเสียเลยแล้วก็ผมก็มีความผูกพัน
อืม อืมอืม
มีจุดทริกเกอร์นิดนึงที่ทำให้เราเกิดการเข้าใจ
อืม อืมอืม
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเรียนขนาดนั้นแต่หมอจิ๊บเนี่ยเรียนเลย รู้ได้ยังไงอ่ะ
ผมว่า อันนี้ข้อสังเกตของผมนะว่าเราจะเรียนอะไรเนี่ยมันจะมีอยู่3แนว
อ่าอ่า อืม
นะครับแนวที่1ก็คือตัวเองมี passion อย่างพี่บิ๊กเนี่ยไปเรียนหมอปอดอาจจะแบบ รู้สึกอยากเรียนอันนี้อะไรเงี้ยครับมี passion ใช่ไหม
ครับ ครับ
แบบที่2ก็คือ จังหวะและโอกาสเช่นมีทุน ไปเรียนหรือกลับมาอยู่ใกล้บ้านงานตรงนี้ไปเรียนนะครับอันที่3คือเหมือนเป็น pain point เรารู้สึกว่า คนไข้เนี่ยมันมีแล้วเรารู้สึกยังดูได้ไม่ดีอ่ะจะทำยังไงให้เรา
อืม
ดีขึ้นมา
เติมเต็ม
ผมเริ่มของผมนะ
อ่า
คือ pain point ก่อน คืออันเนี้ยรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจพอแต่คนไข้เราต้องเจอทำยังไงให้เรา
อ่า
เติมเต็มตรงนี้ให้เรามีความรู้เพื่อจะดูคนไข้ตรงนี้เราก็ไปเรียน
อ่า อ่า
นะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นผู้สูงอายุ
เออ
มีเหตุไหม
จริง อันนี้ต้องถามพี่บิ๊กกลับตอนที่ไปเรียนโรคปอดเนี่ยพี่บิ๊กยังไงถึงได้ไปเรียน
อ่าอ่า ของผมนะ
อืม
ผมคือผมเนี่ย <laughs> บังเอิญ เหตุผล
อืม
แล้วก็ข้อมูลเนี่ยเวลาผมพูดในห้องสัมภาษณ์โรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
เขากลับมองว่าผมเนี่ยตอบอะไรแปลกๆผมยอมรับเลยนะว่าผมตอบแปลกแต่ว่า
ผมเลยอยากรู้นะ
มันเป็นสิ่งที่ผมค้นหาตนเองได้
อืม
คือตอนผมบอกเลยตอนผมอยู่สมุทรสาครเนี่ยผม fix med อยู่
อืม
ผมชอบที่สุดคืออ่ะเอาใต้ก่อนตอนอยู่นครเนี่ย
อืม
ชอบการผ่าตัดเข่ามาก
อืม
ชอบมากเลยนะแต่ว่า
อืม
พอเข้าห้องผ่าตัดกับอาจารย์ผู้ใหญ่เราสูงอะ
อืม
แล้วทุกคนลำบาก <laughs> เข้าใจไหม
<laughs> เข้าใจ
ก็จะโดนแซวบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้ไม่ใช่แต่ประเด็นว่าพอผ่านนานๆเนี่ยแบบเข้าอาจารย์พวกกระดูกหักผ่าเข่า
อ่า อ่า อืม อืม
เราปวดหลังเรารู้สึกไม่ใช่เราชอบก็จริงแต่ไม่ใช่ละเราชอบงานช่างงานฝีมืออ่ะไม่ใช่ละมันระยะยาวสุขภาพไม่น่าจะดี
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ตอนมาอยู่สมุทรสาครเนี่ยก็ไปสนิทกับอาจารย์ที่จุฬาท่านหนึ่งท่านมาออกตรวจ
อืม อืม
ก็ท่านก็เชิญมาเอามาก็อยู่กับท่านนะ
อืม
ทำเอ็กโคทำอะไรก็วิ่งสายคือทำหมดอ่ะเขา
อืม
ก็ชอบหัวใจนะ
อืมอืม
พอมาเรียน med หรือเรียนอายุรกรรมเนี่ย
อืม
ตอนนั้นก็ตั้งใจเลยว่าจะเรียนหัวใจ
ใจอืม
แต่พอปีสองเนี่ยพอไปวนหัวใจเนี่ยขอโทษนะ
อืม อืม
<laughs> ไม่ได้ดูถูกนะเอยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
guideline ทุกเดือนทุกปีเลยคือคุยแต่
เออ
guideline เลยก็รู้สึกว่าอันนี้มุมมองผมนะครับขอโทษผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่จริตผมละ
เออ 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 อืม
ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ
อืม
แต่พอไปเจอปอดเนี่ย
อืม
สิ่งที่เรารู้เลยว่าเราชอบเนี่ย คือเราอ่านหนังสือแบบ เรานอนอ่านได้
อืม
อันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผมนอนอ่านแล้วมันรีแลกซ์มันเหมือนอยู่อ่านการ์ตูนอ่ะมันอ่านได้เร็วมาก
อืม อ่าอ่า อืมอืม
ผมก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะทำไมวิชานี้เราอ่านเร็วมาก
อืมอืม
เราอ่านไปได้แบบแล้วเราสรุปจับใจความเรามัน make sense กับเรามาก
อ่าอืมอืม
ตอนปีสองผมเริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่าผมชอบจริงหรือไม่
อืม อืม
บังเอิญผมก็สนิทกับหัวหน้าภาคท่านหนึ่งด้วยนะของปอดพอดีคือสนิทไม่ใช่เขาสนิทกับผมนะหมายถึงว่าผมรู้สึกผมสนิทกับใจกับเขาอะก็เลยเข้าไปหาอาจารย์ว่าอยากทำวิจัยทางด้านปอดอาจารย์ก็โยนหัวข้อมาแล้วก็ทำเชื่อไหมฮะเวลาทำเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผม
ครับผม อืม
toxic หรือ suffer เลยนะผมทำแบบมีความสุขนะตอนนั้นก็เลยค่อนข้างมั่นใจแล้ว
อืม อืม
พอมาปี3ก็มาเจออาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะซึ่งไม่เอ่ยชื่อนะฮะ <laughs> พอเห็นท่านปุ๊บท่านเป็นหมอปอดพอดี
อืม
บุคลิกท่านการทำงานการอธิบาย มันใช่ละ ลึกๆ I have found my walking Buddha
อืม
second walking Buddha นะคนที่หนึ่งมีละ ก็เจอแบบคือพระเดินดินสำหรับผมแล้วก็บังเอิญเป็นสายที่ผมชอบพอดี
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่ เนี่ยแหละพอเวลาผมไปตอบว่า จุดเปลี่ยนจริงๆที่ผมรู้ว่าผมชอบคือผมนอนอ่านได้เนี่ย
อืม
บางคนรู้สึกตลกนะผมก็
อืม
anyway ผมรู้สึกว่า ผมมั่นใจถึงทุกวันนี้ว่าผมชอบก็เพราะด้วยเหตุนี้ว่าตอนนั้นน่ะ
อืม
ผมเอาตัวชี้วัดอะไรที่มันแบบ มันจับต้องได้จริงๆอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ดูตามกระแส ไม่ได้ดูภาพพจน์ของครูบาอาจารย์แล้วก็ไม่ได้ดูความแบบความหรูหราของสาขานั้นๆผม inner discovery ตัวเองมากกว่า
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมทำทุกอย่างและต่อยอดได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่า I was sensitive with my life selection อันนี้
อืม
ประมาณนั้นนะฮะ ยาวไปหน่อยหมอจิ๊บล่ะ
คือของผมเนี่ยสาขาผู้สูงอายุเนี่ยมันอยู่ในใจเนื่องจากว่า มันมี พอเราทำงานไปเราเจอปัญหาเช่น คนไข้แบบ ไม่พร้อมจะกลับบ้านอ่ะแต่ห้องฉุกเฉินอ่ะก็ล้นใช่ไหม แล้วถามว่าเราไปทำความเข้าใจเขาเขาไม่พร้อมจะกลับบ้านจริงไหม ก็จริงนะเราก็เห็นใจเขาอะ
จริง อืม
แล้วพอผมไปหาข้อมูลเอ๊ะเราจะช่วยคนเหล่านี้ยังไงอะ ผมก็ไปเจอพวกตามเว็บไซต์ต่างๆก็เป็นอย่างที่มหิดลเนี่ยเขาทำพวกแบบ มี plan สำหรับรองรับคนกลุ่มเนี่ย
อืม
ทั้งค่ายทั้งรามาทั้งศิริราชเลย
อืม
แล้วเขาก็มีการให้ health education ทำหลายอย่างแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมอาจารย์กลุ่มเนี้ยถึงได้คิดแล้วก็ ลงมือทำสิ่งเหล่านี้แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้จากเขาอะ
อืม อืมอืม
เราก็เลยแสวงหาแล้วก็ไปเรียนแล้วไปเรียนเหมือนกันก็คือ
อืม
ของผมเนี่ยยิ่งเรียนยิ่งใช่ยิ่งเรียนยิ่งรู้สึกโอ้โห
อืม
นี่แหละทางของเราเหมือนกัน
อืม
ของผมเนี่ยแม้กระทั่งการเรียนแพทย์นะ สมมติการเรียนแพทย์ผมว่ามันมี3อย่างเหมือนกัน พ่อแม่ให้เรียน
อืม
ครับหรือบางคนก็คะแนนถึง
อืม
บางคนคืออยากเรียนเองผมเชื่อว่าหมอบิ๊กอยากเรียนเองใช่ไหมเป็นแบบ passion ของผมเนี่ยเริ่มจริงๆผมเริ่มจากพ่อแม่แบบ
อืม
influence ให้เรียนอะนะครับ
พ่อแม่หมอจิ๊บเป็นหมอเหมือนกันอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่ว่าคือเขาก็มันเป็นค่านิยมเนาะเขาก็จะ
อ่าอ่า
ไปให้ไปเรียนอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเรียนปุ๊บถามว่าที่แรกเราก็เรียนเหมือนเรียนแบบพอผ่านเรียนให้มัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ได้จบไปเป็นใบๆไปแต่ว่าของผม passion มันมาตอนทำงาน ยิ่งทำงานยิ่งเห็นคนยิ่งเห็นความทุกข์ยิ่งเห็นอะไรรู้สึกว่า
อืม อืมอืมมันใช่
มันแบบโอ้โหเราใช่เราก็ต้องรีบขวนขวายรีบเขาเรียกหาความรู้เพิ่มเติมผมคิดว่า passion ของแต่ละคนมันมา ได้ทุกช่วงวัยอะ ตอนที่เราสมัครเข้าเรียนเราอาจจะยังไม่มี passion ก็ได้ แต่เรามาเติมเต็มกันตอนทำงานก็ได้เหมือนผมอะที่มาเห็นตอนทำงานแล้วตอนนี้ก็คือ ถามว่าอยากทำอาชีพอื่นไหมก็ไม่มีนะรู้สึกว่าอาชีพนี้มัน
อืม
สำหรับมันใช่สำหรับเราละ มัน happy มากอะไรเงี้ย
เคยเลือกผิดไหมหรือรู้สึกว่าเอ๊ะ ดูไปมันไม่ใช่ กลับลำเนี่ย
คือ ส่วนตัวมองว่าไอ เวลาเราสมมติว่ามีอารมณ์ที่มัน drain หรือว่ากับอาชีพอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนมี
อืม
แล้วก็เป็นขึ้นขึ้นลงลงแต่ผมมองว่าอันนี้เป็นสัญญาณเตือนให้เราค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วที่เรา เกิดความรู้สึกนั้นมันเกิดจากอะไร
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นเราบอกเราไม่อยากทำงาน เมื่อเดือนก่อนเราอาจจะอยากทำทำไมเดือนนี้ไม่อยากทำ
อ่า
จริงๆมันอาจจะไม่ใช่
เกี่ยวกับอาชีพเรา
เกี่ยวอาชีพมันเกี่ยวกับอะไรสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ปัจจัยภายนอก
ใช่แล้วถามว่าปัจจัยภายนอกบางอย่างควบคุมไม่ได้อะแต่สิ่งหนึ่งคือ ปัจจัยภายในอะที่เราทำความเข้าใจกับมันเนี่ยตอบสนองกับมัน ถ้าเราจัดการปัจจัยภายในได้อะปัจจัยภายนอกถึงแม้มันจะมีปัญหามากแค่ไหนอะเราก็สามารถสู้ได้ คิดว่า
ที่หมอจิ๊บกำลังพูดเรื่องปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกถ้าน้องที่กำลังอยากเรียนแพทย์หรือหมอที่กำลังอยากจะต่อยอดเนี่ย อันนี้ ผมว่าผมเข้าใจหมอจิ๊บมากเรื่องนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าการเรียนการสอนณปัจจุบันที่เราเรียนอยู่เนี่ยมีการสอนวิธีการจัดการปัจจัยภายในแค่ไหนหรือเราเรียก mental health การดูแลสุขภาพจิตของ อาชีพแพทย์หรือว่านักศึกษาแพทย์ไม่รู้มีมากแค่ไหนนะฮะ แต่ถ้าเราอยู่ในสถาบันที่ไม่มีเนี่ยเราต้องดิ้นให้หลุด นะครับถ้าเราอยู่ในสถาบันที่ทำแต่งาน เนี่ย แล้วเรารู้สึกเรา drain เนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษ อาชีพหรือว่าสายที่เราเลือกอย่างที่หมอจิ๊บพูดนะฮะ ก็เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งนะครับถ้าเดือนนี้ชอบเดือนนี้ไม่ชอบหาปัจจัยภายนอกให้เจอ แต่ที่สำคัญบางทีปัจจัยภายนอกเราคุมไม่ได้หรอกฮะตัวที่เราจะ control ได้คือปัจจัยภายในเราก็คือ mental health เรา นะครับ ก็ฝากอันนี้เป็นหัวข้อที่ผมว่าหมอจิ๊บแตะได้ดีมาก ดังนั้น
โดนมาเยอะครับแตะได้ดีเพราะ
อ่า <laughs> อันนี้เรารู้กันดีฮะโดนมาเยอะฮะทั้งสองคนโดนมาเยอะแต่ผมว่าการที่เราโดนมาเยอะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมันก็ยิ่ง
อืม ครับ
test character เรานะว่าเราจริงจังกับสิ่งที่เราชอบจริงหรือไม่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ได้ขัดเกลาเราบางครั้งการเรียนรู้มันผ่านมาทางความยากลำบาก
อืม ครับ
นี่เราถ้าเราสบายๆเราอาจจะเรียนรู้ได้บางอย่างแต่เราต้องมีความเจ็บปวดด้วยทำให้เราเติบโตนะผมว่า
ครับ เคยมีประสบการณ์มีอะไรที่อยากจะแบบเลิกเลยไหม อย่างเช่นขออนุญาตเลยนะรักษาผู้สูงอายุหรืออะไรเงี้ยเราผูกพันมากแล้ว
อืม
ล้มเหลวอย่างเงี้ยคำว่าล้มเหลวไม่ได้หมายถึงหมอจิ๊บล้มเหลวนะแต่ว่าผลลัพธ์มันไปต่อไม่ได้เช่น
อืม อืม
มะเร็งหรือโรคไตเรื้อรังโรคหัวใจที่แบบกู้ไม่ได้
อืม
heart fail stage 4แล้วสูญเสียไปแล้วเจอกันติดต่อ
อืม
เวลาล้มเหลวเคยมีถึงว่าแบบ quit ไหม quit feeling of quitting มีไหม
มีประสบการณ์ใหญ่ๆอันหนึ่งเริ่มต้นตอนเริ่มทำงานใหม่ๆก็อยู่เวรเป็น
อืม
intern ผมอยู่สุไหงโกลกนราธิวาสตอนนั้นหมอขาดมากเพราะมันเกิดสถานการณ์มันค่อนข้างจะ รุนแรงแล้วก็หมอ med ก็ไม่มีอาจารย์ก็ไปไม่อยู่
อืม
เราก็เป็น intern แบบว่า
ลุยเดียว
ลุยๆเดียวๆพอดีว่าเกิดเหตุเอาเป็นว่าเคสมัน
ครับ
critical แล้วก็เสียชีวิตช่วงกลางคืน
อืมอืม
แล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะตอนนั้นเราโทษเป็นความผิดเราหรือเปล่า
อืม
แล้วเราเสียใจมาก แบบ ร้องไห้จนถึงเช้าเลยเพราะคนไข้เสียชีวิตอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วพอตอนเช้าอ่ะเราก็ต้องไปออกตรวจ OPD นะออกตรวจว่าแบบ เพราะว่าคนมันเยอะเราต้องตรวจตรวจไปแล้วจะหลับตรวจตรวจแล้วก็ แบบต้องหลับตาพูดกับคนไข้เพราะเราไม่ไหวเพราะเราเหนื่อยมาทั้งคืน
อืมอืม
แต่ตอนนั้นน่ะนึกได้ว่าถ้าเราอ่ะล้มลงไปแล้วอ่ะ คนที่จะโดนผลกระทบอ่ะมากกว่าเราคือคนไข้ ใช่ไหมสิ่งหนึ่งผมคิดว่ามันเสียใจได้แหละแต่ถ้าเราลุกเร็วเมื่อไหร่อ่ะ คนไข้ได้ประโยชน์
อืม
หลังจากนั้นผมก็เลยบอกกับตัวเองว่าเราเสียใจได้นะแต่เราต้อง ลุกให้ได้เพื่อ มันจะไม่ได้ส่งผลต่อคนไข้คนถัดไปของเรา ก็เลยหลังจากนั้นมาผมก็ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดตรงนั้นแล้วเราก็
อืม
move on ไปต่อเนี่ยครับ
คือความเป็นอาชีพแพทย์นะก็เหมือนที่ผมพูดสัมภาษณ์หมอหลายท่านแล้ว quit เนี่ยมันมีในพวกเราทุกคนนะ แพทย์เองก็อยาก quit นะอยากเลิกนะแต่สำหรับน้องหรือสำหรับคนรุ่นหลังที่ฟัง แล้วรู้สึก quit รู้สึกได้แต่ว่าเราจะต้องมีเราเรียกว่า statement หรือมีคำพูดอะไรบางอย่างที่มันเรา cling หรือเรา hold on ที่จะเดินหน้าต่อ เหมือนเวลาเราล้มเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เราลุกอะ สำหรับคนจนคนยากจนเนี่ยเขาล้มเขาลุกเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกินแล้ว
อืม
เขาต้องลุกเพื่อทำมาหากิน รุ่นน้องแพทย์เพื่อนแพทย์ทั้งหลาย ถ้ารู้สึก quit อยาก quit ลองดูซิว่า ของหมอจิ๊บ trigger เราอะไรบางอย่างไหม หรือเรามี quitting mindset statement อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมานะครับ
แล้วก็อีกอันนึงแบบอยากจะเสริมคือสมมุติว่า เราต้องน่าจะต้องตอบตัวเองว่าเรามาเป็นหมอทำไมสมมุติว่า ผมมานั่งคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยากเป็นหมอเพราะว่าสมมติเราอยากรวยอย่างเงี้ยนะ
อืม
พอถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเรารวยพอแล้วเราก็อาจจะอยากจะควิดอยากจะเกษียณเนาะแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
ความเป็นหมอมันตอบโจทย์อย่างอื่นเราอะเช่นเรารู้สึกมีความสุขที่จะ ได้ดูแลคนอื่น มีความรู้ที่จะดูแลตัวเองคนรอบข้างแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ ถ้ามันตอบโจทย์อย่างเงี้ยเราก็ มันเหมือนกับว่า เราก็สามารถทำงานในอาชีพเนี้ยต่อไปได้เรื่อยๆเพราะว่า มันหล่อเลี้ยงเรา
อืมอืม
ความต้องการของเรา
ครับ อนาคตหมอจิ๊บวาดภาพให้กับ ตัวเองยังไงครับ มี vision ไหม คิดว่าสายนี้คิดว่า
คือ
what's your vision?
สำหรับผมก็คือ เหมือนกับว่าเราอยากจะเป็นหมอที่มันเขาเรียก ขัดเกลาตัวเองให้มันแบบดีขึ้นเป็นหมอที่ดีของคนไข้ ขึ้นอ่ะอันนี้คืออันดับแรกเนี่ยสองก็คือว่าเราเอาองค์ความรู้เนี้ยไปช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือสังคม ได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมถึงได้ว่าสาขาผู้สูงอายุมันมีมิติทางสังคมอ่ะเข้ามาด้วยในการเรียนในการมองคนไข้อ่ะมันเลยทำให้ผมแบบชอบเพราะมันจะเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้
สำหรับใครที่ไม่รู้จักหมอจิ๊บหมอจิ๊บเองเบื้องหลังนอกจากจะเป็นแพทย์เองแล้วเนี่ย มีบทบาทมาก ไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือการช่วยเหลือคนไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะระดับหลายๆประเทศนะฮะ ก็ คือผมว่าเป็นเรื่องที่จิ๊บ เขาถนัดแล้วเขาชอบมาตลอด ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรละฮะหมอจิ๊บก็เป็นคนที่ ใครมีอะไรอยากระบายโทรหาจิ๊บใครมีเรื่องอะไรอยากโทรหาจิ๊บจิ๊บก็เป็น good listener เป็นคนฟังที่ดีแล้วก็ใจเย็นที่จะฟัง แล้วก็ใจเย็นที่จะตอบ ผมว่า ผมถึงเชิญหมอจิ๊บมาเพราะว่าเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราอาจจะรู้สึกว่าจิ๊บไม่ perfect บอกได้เลยครับไม่มีใคร perfect และไม่มีหมอคนไหน perfect แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นความต่อเนื่องและสม่ำเสมอตั้งแต่รู้จักจิ๊บมา ผมว่า10กว่า20ยังเรารู้จักกันมา10ตั้งแต่เราเนาะเกือบ15
ได้
20แล้ว let's say ความสม่ำเสมอในบุคลิกบางอย่างของจิ๊บเสมอต้นเสมอปลายตลอด นะครับก็ยินดีครับที่ผมชื่นชมนะจิ๊บก็เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมคนหนึ่งอันนี้ ชื่นชมจากใจเสมอมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามา
ชมมากชมมากเดี๋ยวผมลอยได้กลับไปลอยได้
<laughs> วิธีการแก้เขินนะฮะ โอเคเราจบ session แรกเดี๋ยวเราจะมาคุย session ต่อไปก็คือ ปัญหาที่หมอจิ๊บมองว่าสุขภาพผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุในสังคมมีอะไรที่เราต้องรู้ เดี๋ยวเบรกเจอกันใหม่ตอนต่อไปครับ